เป็นไรหรือเปล่าคะ
เปล่าไม่ได้เป็นอะไร
แน่ใจนะ
ผมแค่ไม่ได้อยากจะถามอ่ะ
อะไรเหรอคะ
ตรงเราสองคน เป็นอะไรกันนะ
สิไม่เห็นต้องไปสนใจเลยเลยเรามีความสุขคุณไม่มีความสุขเหรอคะ
มีครับ
ดีค่ะ
ไป ได้หาต่าง แข่งไป ดีเนาะ
อ่ะสวัสดีครับคุณบีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ
ทำไมคุณไม่ค่อยไปที่แผนกผมเลยครับ
คุณไม่ได้สังเกตเองหรือเปล่าคะ
คุณต่างจากเดิมนะครับ วันนี้ผมขอเลี้ยงข้าวคุณนะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนเนี้ยแฟนคุณ
ผมชื่อลินครับ ผมทำงานอยู่แผนกชั้นบนของคุณนี่แหละ
ช่างเถอะ ขอเลี้ยงข้าวมื้อเดียวเอง
ฉันบอกว่าไม่อ่ะขอบคุณค่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าหมอเนี่ยแฟนคุณ หมอเนี่ยนะมีดีอะไร
นี่คุณ
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ฝากไว้ก่อน วีเดี๋ยวหยุดก่อน คุณฟังก่อนดิ วี ไม่น่าห้ามเลยเมื่อกี้ มาสั่งสอนซะหน่อย
นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
ไม่เชื่อผมหรอ
ลินคุณทำตัวไม่ดีเลยนะคะ
รู้สึกทุกอย่างที่ผมทำอ่ะเพื่อปกป้องเราอ่ะ
เพื่อเราเหรอทุกอย่างใช่ไหมเพื่อประโยชน์ของเรางั้นเหรอ
ใช่สิ
งั้นทีหลังอย่าทำอีกนะ ฉันไม่ชอบอ่ะเหนื่อยฉันเหนื่อยฉันไม่ต้องการให้ใครช่วยวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
ผมไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้นอ่ะ จงจะบอกผมก่อนว่ามันนี่นี่มันอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ
เรานี่แค่ แค่อะไร
เราก็แค่เพื่อนกันนะ
เพื่อนบ้าอะไรอ่ะ
ริน ฉันชอบคุณนะ แต่ ฉันไม่อยากมีแฟนอ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำอ่ะ ผมทำเพื่อพิสูจน์คุณนะ ผมทำเพื่อพิสูจน์คุณจริงๆว่าผมรู้สึกดีคุณแค่ไหนอ่ะ ผมปกป้องเราทางปกป้องคุณอ่ะ
จริงๆเหรอ
ใช่ ดูเรือดิบี น่ามานั่งนะพี่ว่า เป็นอะไรอ่ะ น่าไปหาอะไรกินเหรอ
พี่ว่าเราควรหยุดคบกันนะ เรื่องของเราอ่ะ คุณคิดว่ามันปกติเหรอ
ปกติเหรอ ผมทำผมมีความสุขอ่ะคุณไม่มีความสุขเหรอ
ลินคุณมีความสุขเหรอ
คุณไม่มีเหรอครับ
บีว่ามันไม่ใช่อ่ะ
โม เข้ามาก่อน เหมือนเดิมแหละ พี่ไม่รู้จะหาใครแล้วจริงๆพี่เลยโทรหาโม
โอเคค่ะ แล้วพี่ลินอยู่ไหนอะคะ พี่ลิน พี่ลิน
มึงทำอะไรที่นี่วะ
ก็มาช่วยพี่ลินไง
ช่วยอะไรพี่ได้
เงยหน้าขึ้นมาดีๆก่อนดิ อ่ะ กินนี่
อะไรนะโม
เดียว
แม่รู้ป่ะทำไมเนี่ย
โอ๊ยไม่ต้องห่วงหรอกบอกมาเหอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บ้าจริง
ลิน อย่าทำเป็นไม่คาดคิดอะไรได้ไหมอะ เราเหมือนคนที่มีปัญหากันมาสักพักแล้วอะ
ๆผมไม่คิดเป็นปัญหาให้คุณคิดหรอกนะ
ไม่เบียงค่ะที่เป็นปัญหา
ผมไม่ใช่ปัญหาเหรอ
กินก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่แค่นั้นเอง แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้พี่เขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีอยู่ก็ได้
ใช่เปล่า
ใช่ด
ฮอร์โมนผิดปิกติหรือเปล่า
แน่หรือว่าประจำเดือน
หืมเรารู้อะไรเรื่องประจำเดือน
โอ้รู้เยอะมากกว่าพี่
อ้าวแล้วสรุปมันเกิดอะไรขึ้นวะ
บีดีใจนะ ที่เรามากินกันที่นี่อ่ะ ทำไมหรอ ลินอย่าไปเลย คุณยังเป็นเพื่อนฉันได้นะ
พี่ก็เคยเลิกกับผู้หญิงมาแล้วนี่
ใช่
แล้วผู้หญิงก็เคยเลิกกับพี่มาแล้วนี่นา
ไม่เหมือนกัน
ต่างกันยังไงอะ
เขาคือบีไง เออเดี๋ยวมึงก็เจอคนใหม่เรื่องของเรื่องก็คือมึงอ่ะเป็นคนดีนะเว้ย แต่เขาอ่ะอาจจะยังไม่ใช่สำหรับมึง เดี๋ยวมึงก็ลืมได้ว่ะ ไม่ได้อยากลืมเขาอ่ะ อยากได้เขาคืนมา เจ้านายเรียกว่ะ เออตามไป ขอบใจมาก
อ้าวคุณลินเชิญนั่ง ผมขอถามคุณหน่อยนะ ช่วงหลังๆมานี้มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
โทษนะหมายถึงอะไรอะครับ
อย่างเช่นมีปัญหากับคนในครอบครัว อย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วครับ
เอองั้น ผมไม่ได้ตั้งใจจะสอดเรื่องของคุณหรอกนะ แต่มันใช่เรื่องของคุณบีที่ลาออกไปหรือเปล่า
ใครนะครับ
ก็พนักงานที่เข้ามาทำงานใหม่เมื่อไม่นานมานี้ไง
น้าหมายถึงใครอะครับ
คุณลินใครๆก็รู้ แต่ช่างมันเถอะ สาเหตุที่ผมเรียกคุณมาคุยเนี่ย เพราะว่าผลงานช่วงหลังๆของคุณอะตกลงไปมาก
ผมไม่เข้าใจคุณจะให้ผมออกใช่ไหมครับ
ใจเย็นๆคุณลินคุณเป็นพนักงานที่ดี
ผมขอโทษนะครับที่พักหลังผมมีปัญหาอะไรนิดหน่อย งั้นผมขอลาออกเลยแล้วกันครับ
คิดให้ดีๆนะคุณลิน
เออเฮ้ยลินเป็นไงวะเจ้านายเรียก
กูลาออกแล้วว่ะ
เฮ้ยจริงดิ